สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ศึกเพชรยินดีพรีเมียมนะครับแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับส่วนแฟนบอลมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกเพชรยินดีพรีเมียมสามารถไปลุ้นไปเชียร์ได้กับ มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับสปอนเซอร์ใจดีผู้ผู้สนับสนุนหลักของช่องเราเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดทุกวันเปิดทุกช่องเปิดทุกเวทีให้แฟนบอลมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้ชม ได้ลุ้นได้เชียร์ได้ชมกันทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยออกตัวได้ทุกยกต้องมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจอยากเป็นสมาชิก แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดตวงพลอยพานทองยิมเจอกันกับวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ ตวงพลอยนะครับแฝดน้องจากกำแพงเพชรซ้อมเกียรติฉัตรชัยอายุสิบหกสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงใน วงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดชนะน็อกยกห้ายอดขุนเดชสอเปมบุตรยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนแสงมรกตสชัยโยยี่สิบกุมภาพันธ์หกแปดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ ส่วนวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมวยโคราชสมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอายุยี่สิบสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกดี ถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเตะตั้งขวางคาเตะขวาต่อยขวาแรงวงในขวางหน้าแทงกระตั้งกำแพงคามีหมัดมีศอกสลับ ล่าสุดชนะคะแนนเขตตะวันมกช สุพรรณบุรีสิบสามพฤษภาคมหกแปดที่รังสิตแพ้น้องยกสิบ Power Bank ชอนันไฟนอลสิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่นี้ครับผู้ชนะผมมองไปที่วันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าน่าจะอาศัยจุดนี้นะครับเป็นฝ่ายชนะตวงพลอยผ่านทองยิมไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สองศิวราชวรินทิดาเจอกันกับศรัทธาจิตอาสาบางแก้วพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ศิวราชนักมวยจากจังหวัดเลยซ้อมค่ายมวย ปสประจักษ์ยิมจังหวัดเลยอายุยี่สิบสูงร้อยหกสิบแปดเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่านะครับเตะเดินเตะขวาเดินต่อยขวาแรงวงในขวาคอล็อกรัดเด้งตีปลายมีฮึดแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับแต่ก็เป็นประเภทโดนไม่ค่อยได้เหมือนกัน ล่าสุดชนะคะแนนเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์สี่มีนาหกแปดที่รังสิตแล้วก็ชนะน็อกแพ้น็อกยกสองราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนินต่อยร้อยสิบสามปอนด์ ส่วนคู่ชกศรัทธาจิตอาสาบางแก้วมวยพัทลุงซ้อมจิตอาสาบางแก้วอายุสิบหกสูงร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในแต่เน้นที่วงนอกนะครับดักติดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในขวางหน้าแทงปั้มตีดีล่าสุดชนะน็อกยกสี่เสาเอกกวยบางคอแหลมสิบเมษายนหกแปดราชดำเนินร้อยสิบห้าปอนด์ แพ้คะแนนเอ็กต้าอึ่งอุบลยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกแปดที่รังสิตต่อยร้อยสิบห้าปอนด์คู่นี้ครับมุมมองผมชอบที่ศิวราชวรินทิดานะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่า จะชนะศรัทธาจิตอาสาบางแก้วครับ คู่ที่สามเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลเจอกันกับโชคนิรันดร์ดาบหลั่นสารคามในพิกัดร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เก่งสยามนักมวยร้อยเอ็ดซ้อมสิทธิ์บอลสกลอายุสิบแปดสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยขวา ประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักตีขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีได้นะครับขวางหน้าแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมแต่นะครับเป็นมวยประเภทท่าทรหดอดทนไม่ค่อยดีนะครับเสียดสีไปแล้วมียุบมีแผ่ว แล้วก็ไม่ค่อยมีฮึดเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยสองครั้งซ้อนที่ราชดำเนินและก็รังสิตต่อยร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ส่วนคู่ชกโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าเจ้าแมกนัมดาบรันสารคามมวยศรีสะเกษซ้อมดาบรันสารคามอายุยี่สิบสามสูงร้อยหกสิบห้าเป็นมวยบู๊มวยขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดรุนแรงสู้มีฮึดตลอดนะครับวงในปั้มตีได้ ล่าสุดแพ้คะแนนอนุชัยเพชรยินดีที่รังสิตร้อยยี่สิบห้าปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลที่รังสิตร้อยสามสิบสี่ปอนด์ กระดูกประสบการณ์นะครับอยู่ที่โชคนิรันดร์แต่ความเป็นมวยนะครับอยู่ที่เก่งสยามมุมมองผมชอบที่โชคนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจะเอาชนะเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลไปได้ครับ และก็คู่เอกนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิเจอกันกับซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนต พิกัดร้อยสิบเอ็ดปอนด์พลอยลุงเพชรจากสายศึกกลุ่มพลังใหม่ข้ามสายมาเจอมวยยโสธรซ้อมที่เด็ดเก้าสิบเก้าอายุยี่สิบสามสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานาน ล่าสุดเลยชนะคะแนนอีคิวสังสอสละชีพที่กองทัพอากาศแล้วก็แพ้คะแนนบุญชัยสอบุญมิลิตที่ราชดำเนิน ส่วนซุปเปอร์ไบค์นะครับปอพิคาเนตนะครับพี่ชายของเพชรทวีชัยมวยกระบี่ซ้อมปอพิคาเนตอายุสิบเก้าสูงร้อยหกสิบเก้าเป็นประเภทจังหวะฝีมือเก๋าเกมกระดูกดีเช่นกันนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีดีล่าสุด ชนะคะแนนสั่งฟ้านอนวัดยิมสามธันวาหกเจ็ดที่รังสิตแล้วก็แพ้คะแนนฟ้าและขิดทอแทนไทยที่อำน้อยร้อยสิบสองปอนด์ กระดูกประสบการณ์นะครับอยู่ที่พลอยลุ่งเพชรต่อยมานานนะครับเก๋าเกมกระดูกดีแต่ว่าเป็นมวยที่ ความไม่แน่นอน นะครับไม่ค่อยมีความแน่นอนเท่าไหร่มุมมองผมก็ยังชอบไปที่พลอยลุงเพชรอยู่นะครับน่าจะอาศัยกระดูกประสบการณ์อันโชคโชนเอาชนะซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตไปได้ครับแล้วก็ไปปิดท้ายอีกคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับคู่เอกช่วงสองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างดอกไม้ป่าท็อปแพรรี่ยิมเจอกันกับทางด้านของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับต่างศึกต่างสายน่าดูมากดอกไม้ป่ามวยอุบลคู่นี้ต่อยกันไปกันร้อยยี่สิบสามปอนด์ ดอกไม้ป่านะครับมวยอุบล ซ้อมค่ายมวยสันติอุบลนะครับอายุยี่สิบสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นประเภทจังหวะฝีมือเดินได้ถอยเป็นนะครับเตะต่อยแรงอาวุธแม่นคมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะน็อกยกสามดีสุเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่แปดพฤษภาคมหกแปดที่ราชดำเนิน ต่อย ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก สอง เพชรนำโชคสจารุวันที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะน็อกยก สาม กัปตันทีมเอสสันป่าตองที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะน็อกยกสี่ชายโทนวรชาที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะน็อกยกสองเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ราชดำเนิน ร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ส่วนคู่ชกนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี นักมวยจากกระบี่ซ้อมสวนน้ำทานคีรีผู้มาเยือนจากสายศึกเกียรติเพชรอายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ สูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นมวยขวา รูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวนะครับเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีดี มีหมัดมีศอกสลับ ล่าสุดนะครับ แพ้คะแนนฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้ม ยี่สิบเก้า เมษายน หกแปด ที่สุราษฎร์ ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ แล้วก็ไม่มีการตัดสินนะครับในการเจอกับราชเดชเทียนมวยไทยนะครับเนื่องจากว่าไม่ชกกันในยกห้ากรรมการเชิญลงทั้งคู่ แล้วก็ชนะคะแนนเพชรศิลาวรชัย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกเจ็ด ที่ราชดำเนินต่อ ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกัน รูปร่างสูสีวุฒิกรจะได้ลอยหน่อย มุมมองผมชอบที่ดอกไม้ป่าท็อปแพรรี่ยิมกำลังสดกำลังมั่นใจนะครับอาวุธแม่นแน่นคมจะเอาชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีไปได้ครับ แล้วก็ สาม ตัวคัด สาม ตัวชอบนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวแรกนะครับชอบไปที่ศิวราชวอลินทิดา ตัว สอง ชอบไปที่พลอยลุงเพชร เอ่อพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิตัว สาม ชอบไปที่ดอกไม้ป่า สันติอุบลนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ